ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้แอดจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของอาจารย์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ ลาวพัฒนาของอาจารย์หนึ่ง ซึ่งเป็น เลขที่จะออกมือแรงนี่คือเก่ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มือแรงนี่สองทุ่มครึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นมือที่เฮาสิหอบเงินกลับมานะคะ ไปกินตำลาวกับหอบเงินกลับมาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้แอดพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ เขามาทาย ตัวเลขแนวทาง ความน่าจะเป็นอยู่ในป่าค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นรังมดแดงนะคะมดแดงสมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่แอดไทยมึงเป็นป่าที่เป็นธรรมชาติดีเด้อค่ะ นี่ค่ะ แอดจะไทยมึงผู้ใดบ่เคยเห็นห้างมดแดงเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นห้างมดแดงนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ เห็นจะจะนี่คือห้างมดแดงเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ หลายคนก็โอ้ยหูจักอยู่ดอกแอดหูจักอยู่ค่ะแต่ว่าที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างจะจะแบบนี้บ่เคยเห็นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะนี่ ตัวเป็นๆไต่ให้เห็นนี่ค่ะ อันนี้เป็น เบื้องต้นของการที่สิเข้าไปชม ตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะแอดก็เลยพาท่านผู้ชมมารีแลกซ์ในป่าซะก่อนนะคะเนาะ นี่ค่ะเมืองห้างมดแดงไปพังๆก่อนนะคะ อันนี้เป็นป่าอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชม เป็นป่าอยู่ไร่สักทองแคมป์นะคะเป็นค่ายลูกเสือนะคะ แอดพาท่านผู้ชมมาชมป่าชมเขานะคะ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศค่ะท่านผู้ชมค่ะเปลี่ยนบรรยากาศ ในการที่จะไปรับเงินตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นนี่เราก็จะได้รับเงิน ลาวพัฒนานะคะ รับเงินลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งนะคะท่านผู้ชมคะ เจอกันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปหามือห้างมดแดงอีกนะคะ พาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศซะก่อนนะคะเนาะเบาๆสบายๆไม่เสียเลียดคักหลายนะคะ มื้อนี้จังได้ก็ต้องได้เงินนะคะเฮ็ดจังได้ก็ต้องได้เงินเฮ้ยท่านผู้ชมค่ะห้างมดแดงห้างใหญ่ค่ะท่านผู้ชมนี่นี่ นี่ห้างมดแดงห้างใหญ่คักนะคะ มันกำลังสิเฮ็ดห้างค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ดู นี่คือความพยายามของมดแดงดูท่านผู้ชมค่ะ มันกำลังสิเฮ็ดห้างนี่ แดงเต็มเลยนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ อันนี้คือมดแดงกำลังสิก่อห้างนะคะท่านผู้ชมค่ะ หลายคนถามว่า อยู่เมืองห้างมดแดงนี่อยู่ไส บางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ นี่นี่นี่ดูเลยค่ะ บางคนอาจจะไม่รู้ ถ้าภาคอีสานเฮานี่สิรู้จัก แต่ว่า ห้างมดแดงแบบนี้หลายคนก็บ่ได้รู้จักโดนแล้ว เพราะว่าบ่ได้เข้าป่าเข้าเขาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูค่ะ แอดพาชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศนะคะ ชมบรรยากาศให้เห็นจะๆว่านี่คือรังมดแดงนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ อ่า โอเค ชมห้างมดแดงได้สะใจแล้ว ต่อไป จะมาเว้าถึง ตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งวันที่เก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เราจะไปเอาตัวเลขแนวทางกับอาจารย์หนึ่งนะคะ อาจารย์หนึ่งงวดที่แล้ว พลาดกับท่านผู้ชมค่ะ เขาแต่อาจารย์สองนะคะ แต่ว่างวดนี้อาจารย์หนึ่งเพิ่นได้จุดธูปให้พร้อมค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้ของแถมมาคือจุดธูปพร้อม โอ้ยอยู่นี่คือห้างมดแดงหลายแต่ปลาเลาะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ห้างมดแดงหลายคัก เพิ่นจุดธูปมานำพร้อมแอดก็เลยจะเอาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนำพร้อมนะคะว่า ตัวเลขแนวทางของอาจารย์น่ะแม่นตัวใด แล้วก็เลขธูปของเพิ่นตัวใดเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมก็อย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้ติดตามแนวทางของอาจารย์หนึ่งนะคะ เพิ่นบางคาเพิ่นลังคาเพิ่นก็พลาด พอพลาดพลาดพลาด แล้วมันก็จะเข้าเข้าเข้านะคะท่านผู้ชมค่ะ ให้พิจารณาดีๆ สังเกตว่าตัวเลขตรงกับอาจารย์อื่นบ่ กับอาจารย์สำนักอื่นเป็นจังใดนะคะ ถ้าตรงตัวใดก็เอาตัวนั้น หรือถ้าบ่ตรงเราก็ตัดสินใจซื้อเลยก็ได้นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาที่ ออกประจำวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดจะลงให้เมืองเลยค่ะว่า ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์หนึ่งมีตัวใดแน่ แล้วก็เลขธูปของเพิ่นมีตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะ อาเชิญชมไปด้วยกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เชิญชมเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ อาจารย์หนึ่งงวดนี้เพิ่นก็บอก สี่เก้าสองบนนะคะ แล้วก็เก้าสองเลขสองตัวมีเก้าสองศูนย์สอง เลขล่างของเพิ่นก็สิมี สี่สามสี่หกสี่เจ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นเน้นที่เก้าสี่สองเอ้ย สี่เก้าสองกับเก้าสอง เลขล่างเพิ่นเน้นที่ สี่สามเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะก็ให้เพิ่น ให้ติดตามและให้ซื้อตามของเพิ่นเลยว่าเพิ่นเน้นตัวใดนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมอยากเปรียบเทียบกับอาจารย์สองหรืออาจารย์ลงให้เปรียบเทียบกับอาจารย์สองพร้อมเนาะค่ะเนาะว่าตรงกันบ่หรือสิจังใดนะคะ เอาเมืองเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือของอาจารย์สองอันนี้คลิปพิเศษเด้อค่ะเด้อ คลิปพิเศษเพราะว่าเอานำอาจารย์สองมาเปรียบเทียบให้เมืองพร้อมนะคะ หนึ่งสองสองแล้วก็สองสองเพิ่นเน้นนะคะ แล้วก็มีหนึ่งหนึ่งมีเจ็ดสองเพิ่นเน้นหนึ่งสองสองกับสองสองเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลขล่างนะคะ เลขล่างเพิ่นก็เน้นสี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งกับห้าหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมก็เปรียบเทียบกันเอาเด้อค่ะ และมีอีกอย่างหนึ่งของอาจารย์สองเอ้ยของอาจารย์หนึ่งนะคะ เพิ่นมีเลขธูปพร้อมกับท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอาเลขธูปลงให้มึงนะคะ พิเศษอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้ มีเทิงอาจารย์หนึ่งนำทั้งอาจารย์สองมาเทียบใส่เมืองนำแล้วก็แถมมีเลขธูปพร้อมค่ะ อาจารย์เพิ่นจุดธูปแล้วเพิ่นก็ส่งธูปมาให้เฮาเมืองนำเลขธูปนี่แอดเห็นเป็นห้าสี่แปดเด้อค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็ให้พิจารณาตามที่เจ้าของเห็นนะคะ ว่าตัวนี้มันแม่นบ่เอานำมาเปรียบเทียบกัน ถ้าเปรียบเทียบได้แล้วตัดสินใจตัวใดก็จัดการตัวนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทาง ตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นคลิปพิเศษจักหน่อยมีเทิงตัวเลขของอาจารย์หนึ่งเอง แล้วก็เอาตัวเลขอาจารย์สองมาเปรียบเทียบ แล้วก็เอาเลขธูปเพิ่นมาเปรียบเทียบนำนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะท่านผู้ชมที่เขามาแล้วนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอ่อท่านผู้ชมที่เมืองได้พิจารณาพิจารณาทั้งสามอาจารย์เลยเด้อค่ะเด้อเออทั้งสองอาจารย์แล้วก็เลขธูปนำนะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดพิจารณาคักๆนะคะ มันมีความสำคัญนะคะท่านผู้ชมคือเขาแต่อาจารย์อาจารย์เอ่อหนึ่งนี่เพิ่นสิพลาดมาสองสามสี่สี่งวดแล้วโอ้ยสามงวดบ่เอ่อแอดก็จำบ่ได้แล้วงวดนี่มันจะต้องเข้าแน่นอนนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมให้พิจารณาใส่กับอาจารย์สองพร้อม ให้พิจารณาใส่กับเลขธูปพร้อมนะคะ ให้จัดตามความเหมาะสมตามกำลังทรัพย์ในกระเป๋าเจ้าของด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งนะคะ แอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวยนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนคิดสิ่งใดคอยสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ขอให้เทพบุตรเทวดาประจำช่องนะคะ จงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ของแอดทุกท่านทุกคน มีโชคดี มีชัย มีความปังปังถูกหวยรวยเงินเลขลาวพัฒนาเมื่อแลงนี้นะคะ รวยๆทุกคนนะคะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ